ก็
อาจารย์เข้ามหาวิทยาลัยปีไหนครับ
สองพันสิบหก โอ้เหตุการณ์กำลังเข้าด้ายเข้าเข็มใช่นะผมจะลำดับเดือนได้เลยล่ะ
อืม
เดือนพฤษภามีเหตุการณ์ทุ่งใหญ่นเรศวร
อืมครับผม
นะ ที่ที่มีมีคนไปล่าสัตว์ไป
ที่ บนฮอ เอาฮอไปยิงสัตว์
เฮลิคอปเตอร์ตกนะเป็นการประท้วงใหญ่นะผมเข้ามหาลัยปีหนึ่งหกเดือนมิถุนายนไปเริ่มเป็นนิสิตนะ
ครับ ครับ
พอเดือนกรกฎาคมเรื่องทุ่งใหญ่ก็ลุกลามไปเพราะว่ามีการ ไล่นักศึกษาออกจากรามคำแหงเพราะเหตุว่าไปเขียนหนังสือประชดประชันผู้บริหารประเทศในเวลานั้นประมาณกรกฎาคมมีการประชุมมีการชุมนุมประท้วงเพื่อจะเรียกความเป็นธรรมสำหรับคนที่ถูกไล่ออกจะว่าเป็นการทดลองกำลังของพลังนิสิตนักศึกษาซึ่งไม่เคยไม่เคยมีการชุมนุมทางการเมืองมาก่อนหน้านั้นในขนาดใหญ่ได้ขนาดนี้นะผมว่าการเมืองในประเทศเนี่ยมันมันเริ่มตั้งแต่เดือนพฤษภามามาผลิดอกออกผลเห็นรูปธรรมชัดเนี่ยว่าพลังนิสิตนักศึกษาเนี่ยมีมีความชัดเจนในเดือนกรกฎาคมแน่นอนครับอีกแป๊บเดียวก็ตุลาแล้วนะ
ครับ
สิบสี่ตุลาผมก็เป็นนิสิตปีปีหนึ่ง
อืม
นะครับตอนนั้นผมก็ปีหนึ่งนะอายุสิบแปด สิบแปดนิดๆนะไม่ไม่ได้มีความรับรู้อะไรมากมายนักก็รู้เท่าที่นักศึกษาในวันนั้นจะรู้นะผมเรียนกฎหมายรัฐธรรมนูญอยู่ในวันนั้นเรียนกฎหมายเลือกตั้งอยู่นะ ผมก็ผมก็ไปร่วมชุมนุมในวันที่สิบสาม
อืม
แต่วันนั้นมันไม่มีโทรศัพท์มือถือไม่มีการติดต่อใดๆทุกคนต่างไปไปด้วยใจนะ
ครับ
ผมก็ไปท่ามกลางคนเป็นเป็นหมื่นเป็นแสนอยู่
ที่ไหนครับอาจารย์
ผมไปตอนบ่ายวันที่สิบสามผมอยู่ที่ประมาณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยขบวนใหญ่กำลังเคลื่อนจากธรรมศาสตร์มาแล้วมันมาเป็นเป็นน้ำบ่าไหลมานะผมก็ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้นะใครก็ไม่รู้นะก็เห็นผู้นำการชุมนุมคุณเสกสรรประเสริฐกุลคุณเสาวนีลิมานนท์ประมาณนี้นะถ้าก็ว่างนั้นไปนะเราก็อ้อนฟังฟังดูดูไปเนี่ยนะแล้วมันก็ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นต่อไปเพราะว่าเราไม่มีข้อไม่มีโทรศัพท์มือถือจะรู้ว่าตอนนี้การเจรจารัฐบาลเป็นยังไงมีข้อต่อรองอะไร
อืม อืม
เราก็ไม่รู้หรอกแล้วไม่เจอเพื่อนด้วยไม่เจอเพื่อนเลยสักคนเดียวนะ มันก็มันก็หงอยๆอยู่นะไม่รู้จะพูดใครยังไงก็ไม่รู้นะอ่าเพราะเพิ่งสอบเสร็จด้วยซ้ำไปจุฬาเพิ่งสอบเสร็จสอบเทอมต้นอ่ะอ่าผมก็ประมาณสักผมจะสักสองทุ่มนะขบวนเนี่ยน่าจะเดินไปถึงประมาณสัก
ครับ
ผ่านฟ้ากำลังจะกำลังจะไปสะพานมัฆวานแล้วล่ะ แต่ผมยังมองไม่เห็นว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปยอมรับเหนื่อยและหิวไม่มีอะไรมาใครมาขายทำอะไรนะ
ครับ
ผมก็เดินกลับมาขึ้นรถเมล์ขาวสมัยนี้รถเมล์ขาวนะแถวแถวทำเนียบรัฐบาลเนี่ยถนนศรีอยุธยาเนี่ยขึ้นรถกลับบ้าน
ครับ
กลับมาถึงบ้านก็สลบเป็นตายเลยนะเพราะมันเดินไกลนะ
ครับ
ร้อนเหนื่อยด้วยนะ วันรุ่งขึ้นตื่นมาในวันที่สิบสี่เนี่ยเหตุการณ์มันเกิดการปะทะแล้วมันเกิดการการสูญเสียแล้วนะฮะแน่นอนว่าว่าผมก็ไม่สามารถจะออกจากบ้านเด็กพ่อแม่ย่อมไม่อยากให้ลูก
อืม
ที่ที่เป็นเด็กปีหนึ่งออกจากบ้านไปไหนก็ไม่รู้เนี่ยนะ
ครับ
ก็ผมก็ เป็นผู้รับข้อมูลข่าวสารในเวลานั้นนี่ก็เหตุการณ์สิบสี่ตุลา
อืม ครับผม หนึ่งหก